จากที่จังหวัดชลบุรีมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น แปดร้อยหกสิบเจ็ด ราย และมียอดผู้ติดเชื้อสะสม สองหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย ส่งผลกระทบหนัก ล่าสุดอำเภอบางละมุงมีคำสั่งปิดตลาดสดไร่วนาสินและตลาดรัตนากรวนาสินหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยทางด้านของนายเอื้อนเกิดขันประชาชนชาว pattaya บอกว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันรู้สึกกลัว ทั้งที่มีการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือสวมใส่หน้ากากอนามัย แต่ว่าทำให้รายได้นั้นหายไปและทำมาหากินยากกว่าเดิม บรรยากาศเมือง pattaya พบว่าเงียบเหงานะคะ ตั้งแต่ชายหาดเมือง pattaya ร้านค้าต่างๆ ถูกสั่งปิด ด้านนางสาวมณีการผานินประชาชนชาว pattaya ก็บอกด้วยค่ะว่ารู้สึกกลัวเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด ไม่เดินทางไปไหนไม่พบปะผู้คน และยอมรับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ ตอนนี้ก็ค้าขายเพื่อที่จะพยุงตัวให้รอดไปในแต่ละวันนะคะ ก่อนหน้าที่จะมีการล็อกดาวน์ บางวันก็ขายได้ บางวันก็ขาดทุน แต่ว่าหลังจากที่มีการปิดตลาดก็รู้สึกว่าตอนนี้ กลัวไม่กล้าที่จะออกไปไหนนะคะ เวลาสั่งอาหารก็จะใช้วิธีการโทรศัพท์สั่งแล้วก็ให้มาส่งค่ะ
ก็มีความกลัวอยู่ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีตอนนี้ เพราะก็ยังไม่ได้เปิดประเทศนะ
อืมก็ยังกลัวอยู่ครับ
ก็ยังกลัวอยู่
แล้วเรามีการป้องกันอะไรยังไงไหมครับ
ก็มีอยู่ไง ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสเข้า อย่าไปถอดแมสอ่า
ใส่แมส อืม
ป้องกันได้
ครับ แล้ว ได้รับผลกระทบการท่องเที่ยวอะไรไหมเนี่ย
กระทบอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะมันหากินไม่ได้ไม่มีแขก
ช่วงนี้ก็ทำมาหากินก็ยาก
ทุกวันหากินยากมาก ไม่หยุดไหม
เปรียบเทียบจากเมื่อก่อนนะครับกับตอนนี้
ติดคนละอย่างเลยพี่
คนละอย่างกันเลย
แต่ก่อนนี้แขกเยอะ
อืม
ตอนนี้เงียบ pattaya เงียบมาก โคตรเงียบเลยตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกกลัวไหมยอดพุ่ง
กลัวอยู่กลัวอยู่
ครับ แล้วแล้วหลังจากที่ตลาดไร่วนาสินอะไรเงี้ยตอนนี้มีการสั่งปิดนี่ก็เรา
สั่งปิดตลาดนาเกลือ ก็ว่าสั่งปิดอยู่นะนาเกลือ
ก็กลัว
ก็กลัวอยู่เราก็ไม่ต้องไปต่างคนเราไม่ไป
ตลาดก็ไม่ได้เดินตลาดเลย
ตลาดเออเราก็ไม่ต้องไปตลาด
พยายามเลี่ยงใช่ไหมครับ
พยายามเลี่ยง
ที่วันนี้ครับยอดจังหวัดชลบุรีมี ยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นถึงแปดร้อยกว่าคนนะครับผม นะครับแล้วเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเรามีความกลัวอะไรไหมครับ
ก็กลัวมากค่ะ แต่เราก็ save ตัวเอง อย่างสั่งของอย่างงี้ เราก็โทรสั่ง เราจะไม่เข้าตลาด
อืม
อ่า แล้วก็ไปไหนมาไหนเราก็ใช้แมสอยู่ตลอด
อืมมีวิธีการป้องกันตัวอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลิกงานเสร็จ เก็บของเสร็จ เราก็เข้าบ้าน
อืม
อ่า แล้วก็เวลาเราไปไหนเราก็ต้องระวังตัวเอง save ตัวเอง ช่วงนี้
อืม
เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆกระทบกับการค้าหรือธุรกิจของเราเงี้ยเราก็ต้องหยุดจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเราอย่างมาก
อืม จาก ค้าขายแต่ก่อนนะครับกับตอนนี้ต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันมากค่ะ
อืมต่างกัน
ตอนนี้ก็พอ พยุงตัวเองได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมและ
แต่ก่อนนี้ตั้งแต่ที่ไม่มีโควิดนี่ขายดีมาก
ช่วงก่อนหน้าจะล็อกดาวน์ครับรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ นิดๆหน่อยๆพอไปได้ค่ะบางวันก็ขาดทุนบางวันก็พอไปได้ค่ะแล้วแต่
อืมแต่แต่ก็พอพยุง
ค่ะพอไปได้ แต่มาช่วงนี้แย่มาก
นะครับหลังจากมีการปิดตลาด ปิดตลาดไร่วนาสินอะไรอย่างเงี้ยเรามีความกลัวไหมครับใน
ค่ะ กลัวมากค่ะแต่ช่วงนี้เราตั้งแต่มาแล้วลอกใหม่ที่ล่าสุดนี้คือเราไม่ไปตลาดเลยเราสั่งอย่างเดียว
อ๋อคือเน้นสั่งอย่างเดียวใช่ครับ
เน้นสั่งโทรให้เขามาส่ง
เขามาส่งถึงที่นี่
ค่ะเพราะว่าไม่เข้าตลาด
ก็กลัวเหมือนกัน
กลัวมากเลย <laughs> เพราะถ้าพลาดไปคือเพื่อนร่วมงานหรือทุกคนที่นี่ก็คือหยุดหมดอย่างเงี้ยค่ะต้อง save ต้องป้องกันค่ะ